สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับน้องตั๊กแตนนำข้าวตัวนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะลองวางไว้ตรงนี้ดูครับ
อ่า ให้มันไต่บนมือเรานั่นแหละอ่ะ
วางไว้ตรงนี้ ให้เขาจับมดกินนะ
<coughs> ฮะนี่นี่มันนี่มดอินมด
เขามองไปมาแล้วแล้วเดี๋ยวเขาเขาก็จะขึ้นต้นไม้แล้ว
อืม
เป็นเป็นต้นตำลึงนะครับ อันนี้ให้เขามา
อืมเท่จริงตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้ยังไม่มีปีกผมก็เลยสามารถเอามา แม่ตอนนี้เราถ่ายคลิปมันอยู่
กลางคืนตามันดำไหม
รู้เลย ดำครับดำ
อืม
ตาดำ มันก็จะไต่ขึ้นมาแบบนี้
อือหือชัดมาก
เฮ้ย เฮ้ย มันอยากมาหากล้องเว้ย
อืม
ใช่ไหมพ่อ
ใช่ สวยมาก
มันอยากมาหากล้องเนาะ
อืมสวยมากอืม
ใช่ไหมพ่อ เฮ้ยมันอยากกล้องเลย นี่ไหม นี่มาที่เรา
ไม่มีที่ฉีดนะ
แม่มีฟ็อกซี่ไหม
เดี๋ยวพ่อก็เอามาให้หนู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 ระวังมัน หนูอย่าเพิ่ง เออจ้างมันเถอะอย่าไปอย่าอย่าไปบีบขามันนะมันไต่มันไต่เองมัน
นี่มันไต่เองนะ
อืม
เฮ้ยตรงนี้ชัดมากเลย
อืม
แล้วนี่มันคือมดอะไรเนี่ยทำไมก้นมันป่องจังเลย
มดไอ้นั่นไงมดกันไฟ
นางพยายามใช่ไหม
อืม โอ้สวยมาก
ตัวกระตึ้งหนึ่งมดกันไฟนางพญามด
อ่า
มันเป็นมดที่เก็บอาหารไว้ในท้องเอาไว้แบ่งมดงานหรอก
อ่า สวยมากสวยมาก
อันนี้นะครับผมไม่ได้เจอตรงนี้นะครับผมเจอนานแล้วแต่ผมมาวางไว้นะครับ
อืม
มีตรงนี้ขา มีข้อด้วยตรงขา
นี่
หนึ่งข้อ อ่าตัวนี้ยังไม่ตอนที่ครับผมก็เลยเอามา วางได้เขายังไม่มีปีกครับ
อืม
นี่ถ้าเขามีปีกแล้วก็งามไส้เลยครับงามไส้เลยครับงามไส้เลยครับ
อืม อืมไส้นะ
ใช่นี่มันเกาะมันไต่มาไปที่สองละ
อืมตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยพ่อมันชอบกล้องเลยมันหันหน้ามาหากล้องตลอดเลย
อืม
ใช่ป่ะพ่อ
มันไวกับแสงอะดิแสงว่า
นี่มาต่อละมาต่อละต่อละ ลงมาข้างล่างละ มันอยากไปหากล้อง